ได้ได้ดูการทำจะสนุกมากครับ
โอ้ โอ้
อ่า
มากันที่นี่นะคะ Cicada Market ที่หัวหิน
ครับ หัวหิน
แล้วจะมาเจอกันที่นี่ และจะมาเห็นของจริงๆกับการมาชมฝีมืออันสุดยอดด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้มาเที่ยวตลาดนัดกลางคืนค่ะ ตลาดนัดนี้ชื่อว่า Cicada Market ค่ะ ผู้คนเยอะไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ แต่ก่อนเข้านะคะ จะมีจุดตรวจ แอลกอฮอล์ล้างอุณหภูมิ จุดตรวจอุณหภูมิ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยค่ะ ทางเข้า นี่ค่ะ Cicada Market ไปกันเลย ชายหนุ่มอยู่ข้างหน้าค่ะ โอ้ มีเขาเล่นดนตรีด้วยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึงค่ะว่าเขาเล่นดนตรีอะไร อ๋อ เขาเล่นดนตรีไทยเรานี่เอง สุดยอดมากมากเลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ เขาใช้ขิมเป็นตัวเล่นดนตรีบรรเลงค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้สำหรับนั่งรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ข้างในนี่ก็จะมีร้านขายของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งของกินของใช้ของประดับค่ะ โอ้ยตรงนี้ก็สวยค่ะ จะเป็นการเป่าแก้วค่ะ โอ้โหสวยมากๆเลยค่ะ นี่ แก้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขาทำกันนะคะ ขอถ่ายนิดหนึ่งนะคะ
ต้องถ่ายเยอะๆครับถ่ายนิดไม่ได้
ถ่ายนิดไม่ได้
ต้องถ่ายเยอะ
ต้องถ่ายเยอะๆ วันนี้เลยจัดเต็มให้เลยค่ะ
ๆถ่ายอย่างเดียวไม่ได้นะต้องแชร์ด้วยหรือไลฟ์สด
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่านี่ทำวิดีโอค่ะ เพื่อนๆ เมื่อดูกันแล้วอย่าลืมนะคะ ช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะคะ
อ่างั้นทำตัวนี้ให้ดูเลย
อ่า นี่
เป่าเลยตอนนี้
เจ้าของร้านเป่าให้ดูกันจัดๆกันเลยนะคะ ทำเป็นตัวอะไรคะ
ทำทำหมูน้อยใส่เหรียญ
อ๋อ หมูน้อยใส่เหรียญ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเขาจะทำให้เราดูนะคะ หมูน้อยใส่เหรียญแบบนี้เลยค่ะ นี่ดูกันจะจะ ดูกันให้เป็นหมูดูกันเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นการเป่าแก้วออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ ดูกันแล้วก็อย่าลืม ติดตามคุณจงพลด้วยนะคะ เป่าแก้วขั้นเทพเลยค่ะ มี ไลน์ ไอ ดี เรียบร้อยเลยนะคะ หรือไม่โทรเข้ามาหาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สาม หก สอง สาม ศูนย์ ค่ะ มีอีเมลด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อีเมล ดันซาดันซาซาครุปใช่ไหมคะ แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ หืม หมูกลายเป็นสี่ขาแล้วค่ะ สองขา กลายเป็นสองขาแล้วค่ะ หืม กระบี่มือหนึ่งเซียนเป่าแก้วค่ะ คุณจุมพลนะคะ อย่าลืม ลองเข้าไปติดตามกันได้นะคะ มีมีมี YouTube มี Facebook ไหมคะ
มีให้อยู่ข้างหลัง
มีให้หมดเลยนะคะ
มีเพจด้วยครับมีเพจ
มีเพจด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะนี่ แคปหน้าจอและซูมกันไปใกล้ๆกันเลยนะคะ มีทั้ง ไลน์ ไอ ดี มีทั้งเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีอีเมลพร้อมเลยค่ะ นี่ อืมกำลังจะเป็นหมูแล้วค่ะ กำลังจะเป็นหมูแล้ว อือหือ โอ้โห ดูกันจัดจะ เทศกาล โอ้ย เป็นหมู เป็นหมู ตัวอ้วนแล้วค่ะ เป็นตัวอ้วนแล้ว อ้วนแล้วค่ะ อ้วนแล้ว อ้วนแล้ว โอ้ย อ้วนแล้ว อ้วนแล้ว อ้วนแล้วค่ะ โอ้โห เริ่มอ้วนแล้วค่ะ เริ่มอ้วนเหมือน เอ่อ แอดมินแล้วค่ะ โอ้ย เริ่มอ้วน <laughs> ขั้นกดป่ะป่ะ โอ้ย นี่เริ่มเป็นตูดหมูแล้วค่ะโอ้ยตูดหมูตูดหมูอ้าวตูดหมูหักแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอด อือหือ โอ้ยเป่าอีกเป่าอีกเป่าอีก โอ้ยเริ่มกลมดิกเลยค่ะ หมูกลมดิกแล้ว โอ้ แค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นหมูแล้วค่ะ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณชุมพลมากๆนะคะอย่าลืมคอยติดตามคุณชุมพลด้วยนะคะเซียนเป่าแก้ว ไลน์ ไอ ดี โทรศัพท์แล้วก็อีเมลอยู่ด้านหลังภาพตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณชุมพลด้วยนะคะอย่าลืมกดแชร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับสุดยอดเลย
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ หมูอ้วนหมูอ้วน มุมนี้ก็จะเป็นภาพศิลปะการวาดภาพค่ะ ภาพที่ กำลังวาดอยู่นี้เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยค่ะเป็นต้นไม้มหัศจรรย์สวยมากๆเลยค่ะดู ดูฝีมือเขาวาดสุดยอดมากๆเลยค่ะ วันนี้วรุตาได้มือช่างศิลปินอีกท่านหนึ่งค่ะ วาดภาพได้สวยงามมากๆเลยค่ะเกินที่จะเดินผ่านไปได้ต้องเลยอดแวะมาทักทายนิดนึงไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะภาพของเธอช่างสวยงามจริงๆเลยค่ะเรามาดูข้างในกันนิดนึงนะคะนี่ค่ะ ภาพนี้สีหวานมากๆเลยค่ะสีอย่างกระดอกซากุระเลยค่ะภาพนี้สีสันสดใสมากๆเลยค่ะเป็นภาพที่วรุตาชอบสีนี้มากๆเลยค่ะ ถ้าจะติดต่อให้ไปวาดภาพอย่างนี้ต้องติดต่อแบบไหนบ้างคะ
อ๋อผมเล่นแค่อินสตาแกรมครับผม
อินสตาแกรมนะ
แล้วก็อยู่เฉพาะแค่ที่หัวซิคาด้านี่ครับ
อ๋อ ง่ายๆมาที่ซิกาด้ามาร์เก็ตหัวหินนี่แหละค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
มาเจอตัวจริงๆวาดกันจริงๆอยากวาดแบบไหนก็บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดให้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ รุตาเดินผ่านร้านนี้อดที่จะถ่ายไปให้เพื่อนๆได้รับชมไม่ได้ค่ะภาพสีสันนี่คือทะเล ชายหาดที่หัวหินค่ะ แต่ละภาพมีความสวยสดงดงามไม่คิดว่าจะเป็นภาพที่ถูกวาดขึ้นด้วยฝีมือศิลปินที่มีความสามารถมากๆเลยค่ะ แต่ละภาพสวยงามจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยจริงๆ สวยมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากจะติดต่อนะคะ ให้วาดภาพสามารถติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะ Facebook Instagram แล้วก็ทาง ไลน์ นะคะ ไอ ดี อัครรัตน์ยี่สิบเก้า นะคะ Facebook ก็เช่นเดียวกันค่ะ อัครรัตน์โพไอเพนติ้งนะคะ แล้วก็ Instagram หัวหินมารีน ดูเลยค่ะ ภาพสวยงามมากๆเลยค่ะ สวยจน ห้ามใจตัวเองถ่ายที่จะมาบอกกับเพื่อนๆไม่ได้สวยมากๆยังกับเหมือนของจริงเลยค่ะ นี่ค่ะ ความสวยงามสวยมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆ อยากจะมาเจอตัวจริงๆ ให้วาดจริงๆ ก็มาเจอกันได้กันที่ Cicada Market หัวหินนะคะ สุดยอดจริงๆ เดินกันต่อเลยค่ะ มุมนี้เป็นมุมแห่งศิลปินศิลปะนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ มีการวาดภาพคู่เหมือนภาพครอบครัวด้วยนะคะ ใครสนใจเชิญชวนเลยค่ะ บรรยากาศในงาน Cicada Market ที่หัวหินค่ะ บรรยากาศถึงแม้จะเงียบเหงา แต่ก็ ยังคงได้ไปได้ไปได้ค่ะ รู้ตามมาเจอร้านทำนาฬิกาด้วย handmade ค่ะ ใครสนใจเจอหมูบวกดิฟนะคะ มี ไลน์ ไอ ดี เรียบร้อยนะคะ หมูดิฟหนึ่งค่ะ เอ็ม บี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เอฟ บี ก็มีนะคะ พงทวัฒน์เลิศกิตนะ แล้วก็ เอฟ พี ก็มีค่ะ ใครสนใจอยากได้นาฬิกาสวยๆแบบนี้ด้วย handmade เชิญเลยนะคะ มีตุ๊กตาน่ารักเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยากจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมทาง YouTube มั้งคะ
ครับเอ่อ ไม่รู้เหมือนกันแต่มันที่ Cicada ครับจะได้เจอตัวตัวผมจริงๆได้ได้ดูการทำจะสนุกมากครับ
โอ้ โอ้ มากันที่นี่นะคะซิกาด้ามาร์เก็ตที่หัวหิน
ครับ โอ๊ย
แล้วจะมาเจอกันที่นี่ แล้วจะมาเห็นของจริงๆกับการมาชมฝีมืออันสุดยอดด้วยกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ไม่ทราบว่าทำมาจากวัสดุอะไรคะเนี่ย อ๋อ สายไฟ
ลวดอลูมิเนียมครับ
ลวดอลูม
กับสายยางครับ ไม่ใช่สายไฟครับ
อ๋อ อ๋อ นี่ค่ะ นี่คือสิ่งประดิษฐ์อันสุดยอดมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากจะได้อยากจะมีและอยากจะเจอมาที่นี่เลยค่ะ มีไทย คิว อาร์ Payment ด้วยนะคะ มาดูนะคะว่าสามารถติดต่อเจ้าของร้านได้อย่างไร แหล่งรวมสินค้า handmade ค่ะ มี ไลน์ ไอ ดี Facebook แคปหน้าจอกันไปเลยนะคะสำหรับร้านนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ มีแท็กซี่ตุ๊กตุ๊กบ้านเราด้วยค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ค่ะ มีวาดรูปด้วยนะคะ แค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ เชิญชวนนะคะที่ซิกาด้ามาร์เก็ตหัวหินค่ะ เห็นตัวนี้สนใจมากๆเลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์มาจากเมล็ดพืชจากธรรมชาติค่ะ ไว้ห้อยสำหรับหน้าบ้านหรือมุมไหนสวยๆมากๆเลยค่ะ มุมนี้
ประเทศผิดแค่นี้แหละแม่จะปิดแล้ว
นี่ค่ะ วรุตามาเจอร้านนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ทำรูปสัตว์เป็นพวงกุญแจ แล้วก็จำหน่ายปลีกส่งสามารถติดต่อได้นะคะ ใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ก็มีดังนี้ค่ะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง ห้า เชิญกันเลยนะคะ ร้านนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ใครชอบก็ติดต่อกันได้เลยนะคะ เจ้าของร้านนี่ค่ะ หน้าตาเจ้าของร้านใจดีด้วย วรุตาเจอร้านนี้ค่ะ เป็นร้านพัด มีปลา มีโอ้โหมีดอกไม้ มีกระต่ายน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่หัวหินค่ะ หัวหิน ใครอยากได้มาที่ซิกาด้ามาร์เก็ตหัวหินนะคะ สวยๆมากๆเลยค่ะ น่ารักน่ารักวรุตาเดินไปเดินมามาเจอร้านนี้ค่ะ ฟ้าประทาน โอ้โห เป็นการถัก ได้เอ่อสายข้อมือด้วยของคุณ
ครับ
อะไรคะ
อ๋อชื่อ
ทำเองใช่ไหมคะ
ครับทำเองครับ
อ๋อทำเอง
ครับ
และ
ชื่อพิชิตครับผม
ชื่อพิชิตนะคะ
ครับครับ
ใครสนใจอยากมีลายเขาเรียกว่าสร้อยข้อมือลายสวยๆ โดยคุณพิชิตจะทำการถักให้ค่ะ
ครับ
เจอกันที่นี่นะคะที่ซิกาด้า
ครับผม จ้ะ
มาร์เก็ตหัวหินค่ะ
ครับยินดีครับผม
ยินดีนะคะ
ยินดีต้อนรับครับราคาราคาย่อมเยาวครับผม
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ราคาห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยแล้วก็มีมัน ก็หลากหลายแต่ว่าสมมติจะเหลือแค่ห้าสิบกับตัวร้อยหนึ่งครับผม
อ๋อค่ะ
แต่ว่าราคาลดลดได้ครับ
ถ้าสามารถจะโทรมาติดต่อได้ไหมคะ
ก็ สั่งสั่งได้ครับสั่งทางไลน์ ไอ ดี ไลน์ได้ครับ
มี ไลน์ แอดทาง ไอ ดี ไลน์ ไหมคะ
มีเป็นเบอร์ครับแล้วก็มันจะเชื่อมเป็น ไอ ดี ไลน์เลยครับผมเป็นเบอร์โทรจ้ะ
อ๋อค่ะ บอกเบอร์โทรไปกับท่านผู้ชมเลยค่ะเขาจะได้ติดต่อได้
ครับ ศูนย์ศูนย์แปดเก้าครับ สี่หนึ่งห้าสามหกห้าเก้าจ้ะ
ค่ะ ใครที่สนใจสายข้อมือสวยๆทำด้วยมือของคุณวิชิตเองนะคะ ติดต่อเบอร์ไลน์และติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์แล้วจะขึ้นมาเป็นเบอร์ไลน์ได้เลยนะคะ
ผมครับขอบคุณมากนะครับ
ติดต่อ อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะ ขอให้กิจการเฮงๆรวยๆนะคะ
ครับผมเช่นกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ วรุตามาเจอร้านนี้เห็นแล้วติดใจมากๆเลยค่ะ ชื่อร้าน How Do นะคะ How Do Official Facebook ก็ How Do เคสมือถือ Case and Make นะคะ ไลน์สามารถ add ได้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า เก้า หก เจ็ด เจ็ด สอง ราคาอยู่ที่ Cicada Market สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดซื้อในเพจ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ดูนี่นะคะ ทำด้วยมือสุดยอดมากๆเลยค่ะ สนับสนุน เด็กหนุ่มผู้มีใจที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ มีทุกรุ่นเลยนะคะ สนับสนุนเลยค่ะ ใครเห็นแล้วอยากได้นี่ค่ะ เบอร์โทรไลน์จะแคลมหมดมีทุกอย่างเลยค่ะ How do เชิญเลยนะคะ ทุกๆท่าน ดูแล้วสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดสั่งซื้อด้วยค่ะ สามร้อยเก้าสิบ เจอกันที่ Cicada Market Huahin แต่ถ้าสั่งทางเพจ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ต้องมาที่หัวหินที่เดียวค่ะ ได้ลดชิ้นละ หนึ่งร้อย ถ้าชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมาซื้อด้วย ได้ลดแถมอีกเป็นพิเศษค่ะ เชิญเลยนะคะ สนับสนุนน้อง ขอให้กิจการเจริญเจริญนะคะ ค่ะ ติดใจขออีกรอบค่ะ ขออีกรอบ ติดใจอดมาถ่ายใหม่ไม่ได้ค่ะ บรรยากาศถึงแม้ว่าผู้คนจะไม่พลุกพล่านเหมือนเมื่อก่อนเก่า แต่ก็ไม่เงียบเหงาค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้จับชะซื้อสับใช้จ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของเล่นของประดับทุกอย่างมีหมดเลยค่ะ ดูร้านนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ กระเป๋าทำมาจากลูกปัด สวยเก๋มากๆ ชื่อร้านวิกค่ะใครสนใจอย่าลืมแวะเข้ามาหาร้านวิกได้นะคะ ดูนะคะว่าศิลปะที่เขาออกแบบมาเป็นกระเป๋าแต่ละชิ้นสร้างมีความคิดไอเดียที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ สนใจเจอที่ร้าน วิกที่ ซากาด้ามาร์เก็ตที่หัวหิน อยากทราบว่าถ้ามีท่านผู้ชมสนใจอยากจะมาซื้อกระเป๋าเนี่ยต้องติดต่ออย่างไรบ้างคะ
เอ่อมาที่เอ่อเอ่อที่ตลาดซิคาด้าที่หัวหินหรือที่จตุจักรก็ได้ครับ
อ๋อที่จตุจักรก็มีอยู่ซอยไหนคะจตุจักร
เอ่อ อยู่โครงการสี่กับโครงการห้าครับจะมีสองร้าน
อ๋อโครงการสี่โครงการห้ามีเอ่อจตุจักรก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับผมแต่ถ้าที่ซิคาด้าเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับผม
เพื่อนๆทุกๆคนและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านเมื่อได้ยินแล้วอย่าลืมนะคะเพราะว่ากระเป๋าแต่ละแบบแต่ละอย่างนี่น่าสนใจและออกมาจากความคิดจริงๆเลยค่ะ สวยสดงดงามมากๆเลยค่ะขอเชิญชวนนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่อาคาด้ามาร์เก็ตที่หัวหินที่นี่แล้วก็ที่จตุจักรโครงการสี่โครงการห้าใช่ไหมคะซอยสี่ซอยห้าอย่าลืมมาช่วยสนับสนุนคุณวิกกันด้วยค่ะขอให้กิจการเฮงๆรวยๆนะคะ ค่ะ
เราจึงไม่อยากให้ท่านพลาดเลยจริงๆครับ นี่เป็นรอบส่งท้ายของค่ำคืนวันเสาร์กันแล้วครับถ้าหากว่าพลาดชมการแสดงในรอบนี้ก็ต้องรออีกทีวันพรุ่งนี้เลยนะครับ โดยการแสดงของเราในรอบ อีกเพียงสิบนาทีเท่านั้นครับการแสดงในรอบที่สองก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเชิญชวนท่านที่สนุกและสนใจเข้าสู่พื้นที่ของ Cicada Amphitheater กันเลยครับ
บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณให้นั่งรับประทานอาหารนะคะ
เพื่อมารอ
อยากจะซื้ออะไรอยากจะทานอะไรเชิญได้ที่นี่เลยค่ะ
บรรยากาศความสนุกสนาน สีสันของวันหยุดวันพักผ่อน เสียงหัวเราะ รอยยิ้มความสนุกสนานแม่ ครบรสครับต้องบอกว่านี่คือการสละเวลาพักผ่อนอันมีค่าของท่าน
บรรยากาศวันนี้
สละเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ท่านจะได้ครบทุกรส
สดชื่นมากๆเลยค่ะผู้คนไม่เยอะแต่ก็ไม่เงียบเหงาค่ะที่ซิกาด้ามาร์เก็ต
ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
หัวหินค่ะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะที่อยู่ในตัวกรุงเทพอยากจะมาพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์
พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ผมคิดว่าตัวผมเองนี่น่าจะเป็นคนที่ดู
เชิญที่หัวหินได้ค่ะมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างให้เรา
โชว์ ที่สนุก
เลือกสรรนะคะ
ในประเภทของโชว์
สามีอยากกิน เอ่อ นี้ค่ะ เป็น pork barbecue นะคะ นี่ มาดูนี่ค่ะ จานแบบนี้ มีแต่เนื้อสัตว์กับผักล้วนๆเลยค่ะ กำลังจัดกำลังทำน่าทานจริงๆเลยค่ะ อยากจะมาทานอาหารแบบนี้เจอกันที่ร้าน Cicada Market หัวหินได้นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เชิญเลยนะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครมีวันหยุดศุกร์ เสาร์อาทิตย์ สามารถมาที่หัวหินที่ตลาดซิกาด้ามาร์เก็ตนี้ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ หัวหินไม่ได้ห่างไกลจากกรุงเทพ แต่มีทุกอย่างให้เราได้เลือกสรรค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย